พี่ cast เกมผมดูหน่อยอ้าวโหเอ้ยหนีไปซะแล้วโหอดดูเลยเฮ้ยนั่นไม่ใช่กู
Mr. Mujari, in your deposition you testified that your first contact with the agency was in South Africa.
อันนี้กูเองครับ
Yes. In 1984, there was a virus outbreak in one of the mines.
ดำมาเมียมา เลยฮะ
I was sent by the ANC to investigate.
เรามาเปลี่ยนบรรยากาศไปอีกแบบหนึ่งกันนะฮะไปที่เหมืองแห่งหนึ่งนะฮะที่ไกลออกไปนะครับที่ไหนก็ไม่รู้นะมาดูกัน โอ้โหเยดเดชชื่อ เอ็มพูมาลากาเซาท์แอฟริกาโอ้แอฟริกาใต้เลยครับไปโอ้โหไกลเลยฮะ ภูการิโกมาครับเป็นเหมืองขุดทองนะฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมนะฮะวันนี้เรามาเล่นเกมกันต่อนะครับกับ Syphon Filter ภาค 3 นะฮะ part ที่ 3 นะฮะมาต่อเลย ส่วนเรานะฮะก็บินลงมาจากเฮลิคอปเตอร์ทุยเขาเรียกว่าอะไรวะเครื่องบินแล้วก็บินลงมาโดยใช้ร่มชูชีพนะฮะ
Good luck to you all.
ดูหน้า
Mujari out.
เอามาโหดเลยเหมือนนักบาสอะหน้าคล้ายๆกันเดี๋ยวก่อนโอ้โหข้างล่างกี่ตัววะโอ้โหเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวหากูหาที่ล่อนลงเหมาะๆก่อน เดี๋ยวโอ้โหโอ้เจอโอ้โตเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วโอ้โหเดี๋ยวก่อนยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยแบ่ง
Kennedy!
ข้างหลังอีกตัวนึงข้างหลังอีกตัวนึง ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลยมาปุ๊บก็นี่เลย บูเลยเดี๋ยวก่อนมีอะไรบ้างอ๋อมีระเบิดนะฮะ มีระเบิดแก๊สก็มีนะฮะมีดก็มี sniper ก็มีแล้วเนี่ยอะไรเนี่ยโอ้มีอาก้าด้วย PK 102นะฮะจัมป์อ๋อให้กระโดด เดี๋ยวก่อนต้องดูไอ้ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง
Hostile force within perimeter.
มีตรงไหนมากกูยิงแม่งให้หมดเลยเดี๋ยวก่อนเคลียร์แม่งเลยทีละตัว วิบมันยังไม่เจออะไร โอ้มันอยู่ข้างล่าง แบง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 เรียบร้อยเละ ค่อยๆเคลียร์ไปทีละตัว มันมีตัวหนึ่งเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวค่อยเดินค่อยเดิน ข้างล่างเปล่าวะ วับเอ้เจอแล้วตรงนั้นไงเดี๋ยวหาที่มองก่อนนั่นเจอแล้วนี่แน่ยิงไข่เรียบร้อย เดี๋ยวก่อนทำไมเสียงมันดังๆจังเลยวะ ดูก่อนอ๋อเอ๊ะคิดไปเองนี่หว่าปะ โอเค ปีนขึ้นมาแล้วข้างหน้า ให้ทำอะไร อะไรเนี่ย explosive ระเบิดเก็บเลย เก็บกระสุนก่อน ammo taken โอเค ต่อไป แล้วพวกมันยังมีอีกปะวะเนี่ย คำดาวอ๋อ ให้ปีนลงไปโอเคปีนครับปีนลงปีนลง มีคำแนะนำบอกด้วยครับสุดยอดอ่ะลง ค่อยๆลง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  ลงมานี่แหละมาดูสภาพศพกันนะฮะ โอ้โหโดนยิงบริเวณด้านช่วงท้องนะครับเลือดไม่อาบนะฮะแสดงว่าเลือดตกในนะฮะ ดูต่อดูต่อ กูว่ามันยังไม่หมดกูว่ายังมีอีก ว้าว โอเค ว้าว ลงนี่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  โอเคลงหาที่ลงหาที่ลงเหมาะๆว้าว ไอ้ตรงนี้มีกล่องด้วยฮะ คอสโบอ๋อหน้าไม้เก็บเลยครับอุ้ยอะไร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 เอ้ยไกลถังน้ำมันด้วยหนีก่อนอย่าโดน อะไรอะไรอะไรยิงเลย บีก็ขึ้นไม่ได้อีกกำอ่ะขึ้นนี่ก็ได้วะมา เก็บ ข้างบนมี กระสุนนี่ต้องเก็บก่อนเลยครับว่าต้องใช้เยอะครับโดยเฉพาะปืนนี้นะครับPK 102 นะฮะ เรียกให้เป็นศัพท์ทางการหน่อยเรียกว่า102เดี๋ยวหาว่าเราบัตรโง่บัตรซบนะฮะ บ้านนอกคอกนาครับ อ่ะลงนี่นะเอ๊ะลงได้ปะวะมันสูงปะวะ เสียวๆไงไม่รู้ว่าเอ้ยมันสูงว่ะไม่เอาดีกว่าหาที่อื่นหาที่อื่น <laughs> หาที่อื่นดีกว่า มา โอ้โหดูท่าตาย ตายน่าเกลียดมากเหยียบแม่ง อ่ะลง ลงโอเคลงนี่ดีกว่าเตี้ยกว่าเยอะโอเค มันจะมีใครมาอีกเปล่าวะเนี่ย เสียวๆอยู่ไม่มีแล้วฮะ โอ้กระสุนเต็ม เอ้ยนะเอ้ยกล่องอีกแล้วแถวนี้กล่องเยอะจุงมาหาดูดิไอ้กล่องอะไรอ๋อไฟแจ็คเก็ตอ๋อเกาะเต็มนี่หว่า ไม่ต้องสนไม่ต้องสน โอเค ว้าต่อเราเดินทางกันต่อครับ checkpoint เราว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ๆเลย เราว่าอย่างนั้นปีดูก่อนดิมีอะไรเปล่า อุ้ยมาแล้วคนหนึ่งโอ้โหถือ shotgun มาด้วยอันตรายอันตรายอันตราย เรามาแบบ assassin ดีกว่าครับลอบฆ่าดีกว่ามีดเลย รู้สึกว่าภาคนี้จะไม่มีปืนช็อตไฟฟ้านะไอที่แบบว่าจี้อ่ะเหมือนภาค2อ่ะไม่มีแล้วนะ รู้สึก ค่อยๆเดินค่อยๆเดินค่อยๆเดิน โอ้แบบนี้ก็เรียบร้อยเกินไปมั้ง อ๋อ อ๋อ ค่อยๆไปค่อยๆไปค่อยๆไป ด เรียบร้อย คอขาดมึงเส้นเลือดใหญ่ไม่เลี้ยงหัวมึงอันเนี้ย โอเคเราได้มาแล้วฮะ ได้ shotgun มาแล้ว5 นัดนะฮะ อ๋อ แค่แบบเงียบๆดีกว่าวันนี้เอาแบบ รอบค่ารอบค่า headshot เรียบร้อย อ๋อ ชอบย่องจริงเราอ่ะย่อง ย่องอุ๊ยนั่นอีกตัวหนึ่ง อันนี้ขอแบบบึ้ ม
Gold thief!
อะไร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 ยิงแม่งเลยหลายนัด เต็มเต็มมา มามามาอ๋อโหบ้านหายไปเลยเนี่ย อุ้ยไม่แล้วไม่แล้วเหรอไม่แล้วเหรอ บึ้มบึ้มบึ้มนี่มือไวใจเร็วมือไวใจเร็วมือไวใจเร็ว มึงมากูยิงถังน้ำมันก่อนเลย เอ๊ะเดี๋ยวก่อนกระสุน PK 102 เต็มแล้วเก็บ shotgun ดีกว่าครับ ใช้ PK 102 โอเค shotgun เก็บมาให้หมดกระสุน ทั้งนั้น แต่ว่าไม่ได้ใช้ฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวออกไปดูป้ายก่อน เมื่อกี้เข้าเร็วไปหน่อยดูป้ายดูป้ายดูป้าย เป็นเมืองที่411นะฮะเข้าไปดูกัน ว่าข้างในนี้จะมีอะไร เฮ้ยสเลฟโอ้คนงานคนงานคนงาน ต้องเข้าไปคุย เข้าไปคุยโอ้โหนี่กำลังขุดเหมืองกันอยู่นะฮะ ขุดเหมืองแร่เพียบโอเคเข้าไปหา
I am here to free all the workers being forced to work the mines against their will. Where are the others?
There was a sickness with many of us stricken and unable to work. Foreman Jones has quarantined them down there somewhere.
I will find them. We are going to blow the mine, but I will get you out first.
The East Passage is the best way out, but it's guarded.
Leave them to me.
โอเค พอเข้าใจอยู่ครับ เหมือนว่าเพื่อนเขาจะถูกจับนะฮะให้เราพานำทางพาเขาไปนำทางไปหาเขาหน่อย อ่ะนักมึงก็ตามกูมาแล้วกัน อ่ะมึงนำหรือกูนำวะเนี่ย หรือว่าพาเขาไปส่งลืมไปแล้วเนี่ย รู้สึกว่าจะพาเขาไปส่งก่อนแล้วค่อยไปหา ตัวประกันอีกตัว หนึ่ง
Stop him! He's got a gun!
เอ้ย อะไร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 รอแบบพี่ป๋องเลย อ๋อไอ้นี่มึงมาไม่ให้ซุ้มให้เสียงตกใจหมด โอเค โอ้มีรถ ขนเหมืองด้วยเอ้ยขนแร่ด้วยไม่ได้ขนเหมืองขนแร่ ขนเหมืองขนได้ไงวะ ใหญ่ขนาดนี้เดี๋ยวก่อนค่อยๆหาไป ตรงเนี้ยมันต้องมีความไม่ชอบมาพากลซ่อนอยู่ครับ ค่อยๆคานเข้าไป คานเข้าไป คานเข้าไปไม่เหนื่อยบ้างไงวะโอ้ยสองตัว โอ้โหสองตัวมาตัวแรกตัวแรกก่อน headshot เรียบร้อย3 นัดอีกตัวหนึ่งมันยังไม่รู้ตัวอีก อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง ตรง
Wait here. There is danger ahead.
มึงรอนี่ก่อนนะเขาบอกว่าอย่างนี้นะฮะรอตรงนี้ก่อนว่าตรงนี้มันต้องมีอะไรซ่อนอยู่แน่ๆเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนอาวุธก่อนเลย โอ้โห ข้างคากูว่าแล้ว อันแน่ อยู่ตรงนี้ตัวหนึ่งครับ sniper เลยครับงานนี้ เอาไปก่อนหนึ่งตัวครับ จิ้ว เอ้ยยัง จิ้วอ๋อหนึ่งตัวอ้าวไอ้นี่ไม่รู้ตัวเนี่ย เฮ้ยเพื่อนมึงตกไปแล้วมึงตรงตามเขาไปดิเออ ไปหาเพื่อนหน่อยเออนางอีกสองตัว มึงไม่รู้ตัวกันบ้างไงวะเนี่ยว่าตัวไอ้จากไหนวะจากไหนจากไหนจากไหนข้างหลัง มือไวใจเร็วเร็วใจเร็วเหลือเกิน เอากูมาแล้วยิงนี่ จะตายแล้วยังไม่วายจะยิงอีกอ่ะ และไอ้สองตัวนี้มึงไม่รู้ตัวเลยครับว่ากูเล็งมึงอยู่เนี่ยฮะอ่ะตัวนี้ก่อนแล้วกัน อ่ะแน่มีการเปลี่ยนลักษณะการนั่งการยืนด้วยฮะ เพื่ออะไรและไอ้นี่มึงยังไม่รู้ตัวเอาไม่เอาพลาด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  อีกตัวหนึ่งลงตามไปดิโอเคเคลียร์ยังวะโอเคลียร์แล้วครับ ไปไปไป shotgun เต็มยังวะอุ้ยเต็มแล้วใช้บ้างครับเพื่อความหลากหลายในชีวิตนะโอเค
Ujari, I'm taking heavy fire in the Western Complex.
The Western Complex is down that tunnel.
โอเค โอเคกูรู้แล้วกู ช่วยได้แล้วเนี่ย
De Jesus,
โอเค ถึงฐาน
surrender to them.
เราช่วยตัวประกัน
I am a few hundred feet away. I will ambush them.
คนงานสองคนได้เรียบร้อยแล้ว โปรดส่ง ภารกิจต่อไปมา
Go and save your friend.
โอเคครับ ช่วย
We can find our way out from here.
ขอบคุณมากนะครับที่ช่วยผมกรุณาไปช่วยเพื่อนด้วยอ๋อให้ไปช่วยเพื่อนด้วย Object update เอ้าไปไหนแล้วเนี่ยเฮ้ย มึงมีตัวตนหรือเปล่าวะเนี่ย ชิบหายแล้วหลอนแล้วหลอนอีกแล้วเกมนี้หลอนอีกแล้ว Driver 2 แม่งก็หลอนมาแล้วเกมหนึ่งเกมนี้ยังหลอนตามอีกเนี่ย ไปเราไปช่วยเพื่อนกันต่อครับ ภารกิจมีการอัปเดตครับ โอเค ตรงนี้ โอ๊ยเชี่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 ย เดี๋ยวมือไวใจเร็วมือไวใจเร็วมือไวใจเร็ว มือไวใจเร็วเอ้ยเดี๋ยว sniper โอ๊ย นั่นเพื่อนเรานี่หว่า เอ้ยเดี๋ยว จากไหนจากไหน จากไหนวะ โอ้มึงดักหลังกู รับไม่ได้รับไม่ได้อย่างงี้กูกำลังช่วยเพื่อนอยู่ดีมาดักหลังกูเนี่ยเดี๋ยวมึงชอบตุ้ยหลังใช่ไหมได้เดี๋ยวรู้ครับ เดี๋ยวก่อนอะไรเคลียร์ทีละตัวเลย คานเข้าไปนี่ตัวนี้ตัวหนึ่งเลย ปิ้วปิ้วเรียบร้อยปิ้วเลย ในตัวหนึ่ง เรียบร้อย อะไรนี่อะไรมึง อะไรของมึง ในอีกสองตัวอีกสองตัวอีกสองตัว อีกสองตัวเพื่อนเราแม่นมาก ยิงซะนี่ปิวซะมึง ในอีกตัวหนึ่งโอ้ยไกลมาก ตัวนี้ดีกว่าโอ้ยตัวนี้ target ไม่มีเลย อุ้ย หมดแล้วเหรอ ว้าแย่จุง
Ujari, I owe you one. You will do the same for me. Let us proceed with the mission.
อ๋อตามเรามา โอเคกำลังตามไปครับ ไปไหนแล้ววะ ไปต่อ Reload ก่อน reload ก่อนเลย PK Wireless 2 Taken Shotgun Taken อ๋อ เปลี่ยนอาวุธดีกว่าครับนี่กระสุนเกือบเต็มแล้ว เดี๋ยว เดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน ทางกลับมันต้องมีอะไรแน่ๆครับ น่ะนั่นไงว่าแล้ว ว่าแล้วใช่ไหมมึง จะเอ๋นี่แน่เรียบร้อยหนึ่งดอก เก็บ โดนกระสุนมันมาซะนั่นไงตัวหนึ่ง ยิงซะยิงซะ โอเคเก็บนั่นอีกตัวหนึ่งยิงมาเท่าไหร่กูก็ไม่กลัวมาเยอะๆเลย มาเยอะๆเลย เอ้ย ลิกเอฟ โพซีฟเฮีย วางระเบิดตรงนี้ได้ครับ วางซะ กูไปละมึง ไปแล้วไปเอ้ยใครยิงอย่ายิงก่อนมึงยิงก่อนกูยิงเอ้ยอ ย่ายิงระเบิดอย่ายิง
Check your fire!
ระเบิด
It almost hit the
ไม่บุ้มโอ้โห โอ้โหกูหลบทันนะเนี่ย เกือบไป มาต่อกับด่านต่อไปกันเลยครับหลังจากที่ไอ้พวกกองกำลังโจรนะครับมันได้ยิงระเบิดของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะครับเหมืองก็ถล่มมาสิครับ บุ้มโอ้โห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 ไปก่อนแล้วกูไปก่อนแล้วมึงโอ้โหไปแล้วไปแล้วสวิต โอเคโอ้ยนั่งก่อนนั่งก่อนมาอะไรมาอย่าทำอย่างนั้น มาเลยข้างหน้าโอ้ยจะลงแล้วจะหล่นแล้วจะหล่นแล้วโอ้มายิงก่อนเลยมึง โอเคกูยิงทันครับอุ้ย M79 M79 เก็บมาเลย แล้วข้างบนเป็นไงล่ะครับโอ้โหเละ เละเลยเหมือนข้างบนเละครับ เรามาปฏิบัติภารกิจกันต่อครับตะลุยต่อตะลุยต่อ อ๋อ โอ้โห โอ้โหตรงนี้มีเป็นพื้นที่กว้างๆนะครับแล้วก็มีรถขนดินอีกคันหนึ่ง เราต้องเข้าไปสำรวจดูแล้วข้างในนี้มีใครหรือเปล่าวะ Foreman Jones เฮ้ย ทำไมไม่ตอบโต้อะไรเราเลยวะ เดี๋ยวไปคุยกับเขาหน่อยมา ไปทักทายไปทักทายไปทักทาย
Who are you?
Who are you to enslave my people?
เฮ้ยมึงเป็นใครวะ
Where are the quarantined workers?
มึงมาทำไมตรงนี้
We didn't know what to do. They fell ill so quickly.
ก็ กูมาคุยกับมึงไ
Where are they?
A holding cell in the East Mine.
ง
We quarantined them there.
มาคุยกับมึงแล้วกูจะฆ่ามึงด้วยอ้าว โอ้โหมาให้เรา ไม่อยากฆ่าแล้วเนี่ย แต่ว่าฆ่ามันต้องมีแน่ๆเลยครับ เพราะดูจากสภาพ ตัวโครงสร้างของบ้านแล้วก็รถขนดินที่มัน จอดอยู่ มันตรงกับ ที่กูอยู่พอดีเลย กูมันต้องมีแน่ๆเลยกูออกก่อนดีกว่าครับ ไปดีกว่า ไปดีกว่า ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่า ไม่ฆ่าไม่ฆ่าไม่ฆ่า เอ๊ะหรือว่าต้องฆ่าวะ ฆ่าดีกว่าวะ มันไส้ เรียบร้อย ไปแล้วอุ้ยมาแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหมันมาข้างๆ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 โอ้โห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  danger เต็มเลย อุ้ยโดนแล้วโดนหนึ่งดอกโดนนี่โดนเฉียดเดี๋ยวกูคานก่อนกูคานก่อนคานก่อน คานก่อนคานก่อนคานก่อนคานซิกแซกอย่างมีอย่างมีชั้นเชิงอ่ะสุดยอด โอ้โหเกือบไปแล้วกู ข้างบนมีอะไรวะเนี่ย M79 โอ้เก็บมาเลยครับ เดี๋ยวก่อนไอ้ข้างล่างมึงแต่ละตัวเดี๋ยวก่อนเคลียร์แม่งทีละตัวเลยครับ โอ้ยตัวนี้ตัวแรกเลยตัวแรกเลยตัวแรกเลยเต็มเต็มเลยมาข้างๆกูเนี่ย นี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งโอเคเรียบร้อย เอ้ยมีตัวหนึ่ง มาแล้วมาแล้วอีกตัวหนึ่งมาแล้วมาอีกแล้ว มาแล้ว เพื่อเอ้ยตรงนี้ตัวหนึ่ง เอาแล้วเอาแล้ว คานไปคานไป ยิงยิงเลยบุกเลยบูเลยบูเลยบูเลยมามามากี่ตัวมาเลยมาเลยมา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 แต่ละตัวเอาเลยแล้วก็บึ้ม เละมึง ตรงนี้ตัวหนึ่งกูจำได้นี่ไงนี่ยิงซะยิงมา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 ให้หมดมาให้หมดมาให้หมดโอ้ยตรงนี้ติด เอาเดินเป็นทองไม่รู้ร้อนอีกอ่ะ มาสิมามามา โอเคเก็บโอ้กระสุนกูเกือบหมด มาอีกตัวนึงแล้ว มาอีกตัวนึงแล้วเก็บ เก็บแม่งให้หมด มีอีกปะวะเฮ้ยอีกตัวหนึ่งนี่ไง ลงมาลงมา กระสุนเก็บมาให้เยอะๆPK วาฮเลส2นะฮะ ต่อไปครับ ตรงนี้ ยังไง เฮ้ยมีคนอยู่ ยิงซะ ฆ่าปิดป่าครับ วอบ นี่ตัวหนึ่ง นี่ ไม่มีทางได้ยิงกูหรอกครับ แปะเอ๊ะ อะไรเนี่ยกระพริบกระพริบ Transmitter Power
Smith,
Powering up
I just reactivated the transmitter tower.
โอเค กดแล้วครับ เหมือนเป็นพลังงานของลิฟต์มั้งรู้สึก ป่ะต่อ วันนี้รู้สึกว่า cast แบบไม่ค่อยมีอารมณ์สักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าอยากเล่นครับก็มาเล่นสักหน่อยแล้วก็ cast ไปด้วย ไม่หนุกก็ขออภัยด้วยนะ คงจะเปลืองเวลาดูคลิปผมน่าดู ไว้ตรงนี้
Hold them off. I will be right there.
โอ้ โดนแล้วโดนแล้วเหรอเพื่อนกูโดนแล้ว เพื่อนกูโดนแล้ว ยังไงแบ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 งบุ้ม โอ้โหไม่น่าเลยเพื่อน โอ้โห กูอุตส่าห์เสีย สละไปช่วยมึง
Press W to send the transmission.
Go with God, my brother.
เออไม่น่าตายเลย
There's another one!
โอ้ยโหมามันมาบาเลยโอ้โหบากูหลบก่อนหลบก่อนเลยหลบก่อนเลยกูเพียงพัมอยู่เนี่ยเกาะไม่มีเนี่ยนี่ตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่งนี่ยิงกลาดครับ shotgun ก็เต็มแล้วใช้ shotgun ดีกว่าวะ ตรงนี้รู้สึกมีเกาะว่าแล้วเชียวเก็บซะเลยมา Shift A 69โอ้เป็นลิฟต์ ขึ้นไปต้องมีพลังงานซ่อนอยู่แน่ๆครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน งอ ข้างบนมีอะไรวะ ก็เป็นห้องสำนักงานนะฮะกับคอมพิวเตอร์โง่ๆอีก2เครื่อง กดเครื่องไหนนะครับ Press W อ๋อกด W กดปุ่ม W ครับ เป็นการเดินตรงไปข้างหน้าเอ้ย พวกไหนมาอีกเนี่ย เอานั่นเพื่อนเรานี่ไหวคนหนึ่งอ๋อเพื่อนเรายังไม่ตายครับแบง แบงโอ้โห headshot 3 combo รวด อ๋อนั่นที่ตายนั่นอีกคนหนึ่งฮะ อันนั้นที่เราไปช่วยมาเมื่อด่าที่แล้วโอเค อย่าไปหาเพื่อนก่อน เนี่ยเพื่อนลงมาแล้วโอเคไปคุยกับเพื่อนครับ
Rest easy, my brother.
The other workers are being quarantined in the East Mine.
แต่จะ ว่าไปนะหน้ามึง กับหน้าคนที่ตายนี่เหมือนกันเป๊ะเลยเนี่ย
The elevator will take us down.
ไม่เป็นไรครับ
Looks like we've got trouble.
คนเรามันพลาดกันได้เอ้ยตรงนี้อะไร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 มึงอะไรมึงอะไรมึงฆ่าทีเดียว3ตัวเลยมึง combo เดียวจบ bye bye เพื่อนฉันไปแล้วนะ
Stay here. I will be back.
อ๋อไปแล้ว แล้วตอนนั้นเราก็หลังจากนั้นเราก็ขึ้นลิฟต์ไปนะฮะ โอ้โหข้างตรงอกนี่ระเบิดเพียบเลยครับรู้สึกว่าระเบิดเราไม่ได้ใช้เลย เราก็พบกับ
I had found my brothers,
สิ่งที่น่าขนลุกก็ คือ
but I would not be setting them free.
มีศพคนนอนตายเพียบเลยครับ
The virus was a strain I had never seen.
นี่แหละครับก็คือ เรื่องที่ผมนะฮะไปประสบพบ เจอมานะครับเป็นเรื่องที่ราวที่น่า
I kept the samples.
ขนลุกมาก
How did the agency acquire them?
ขนลุกตรงไหนวะแม่ง ยิงกันทั้งคลิป
I did some lab work for the World Health Organization.
เอ้ยมันขนลุกจริงๆนะครับ
Miss Lipon was assigned to investigate the same outbreak as I.
หลังจากนั้นก็ พบผมเนี่ยไป เจอศพคนตายนะ ครับ
She came to my lab and saw the South African samples.
โดนหลอกจน ได้ครับมันน่าไหมล่ะครับท่านประธานาธิบดี
Which you gave to her.
มึงพูดอะไรของมึงวะพูดให้ชัดๆหน่อยก็กู
I thought nothing of it.
พูดชัดไม่ชัดอย่างเงี้ยนะ
She wanted to have them tested by the agency labs.
ครับ ก็มัน เป็นสไตล์การ
I see.
cast ของผม
Do you recall which labs?
การ cast อย่างนี้ใครจะมาดู
Of course,
โอ้ยต้องมีคนดูสิครับคนรักผมก็มีเยอะนะ
it was Pharcom.
<laughs> ไอ้เหี้ยยิ่งพูดยิ่งนอกประเด็นหาลาก <laughs> save เลยครับ save เลย save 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 พอแค่นี้นะครับสำหรับ part นี้นะฮะ save ไว้ก่อน เดี๋ยว part หน้าเอามาเล่นใหม่ต่อ เล่นไปทีละ2ด่านพอครับ จะได้มีคลิปลงเยอะๆครับ ก็ part นี้ก็เท่านี้แล้วกันนะครับ สวัสดีครับ